สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นาแฝกนะครับผม วันนี้ผมมันจะมาสอนน้องชายผสมยาฆ่าเชื้อราในแต่ละฤดูกาลนะครับ ว่าใส่เท่าไหร่แบบไหน อาตูน มื้อนี้อาทิตย์หน้า กูได้เบิ่งฤกษ์เบิ่งยามไว้ละ หมอกสิลง ลงหนักมาก หนักมาก แล้วบัดนี้เชื้อรามันก็สิลง จำเป็นต้องทายาฆ่าเชื้อราดักหน้าไว้ก่อน นับตั้งแต่มื้ออื่นนี่ไป วิธีการผสมนั่น คือนี่ หนึ่งแก้วกาแฟนี่ แก้วกาแฟนี่เป็นตัวตวงยาตัวนี้ นี่คือหน้าฝน ขวดเป๊ปซี่ 17 บาทนี่แหละ เห็นบ่ อันนี้คือหน้าหนาว อันนี้คือหน้าแล้ง หน้าหนาว หน้าฝนเริ่มจากเดือนใด ตั้งแต่เดือนมิถุนาถึงเดือนตุลา หน้าหนาวเริ่มจากพฤศจิกาถึงเดือนกุมภา หน้าแล้งก็คือเดือนมีนาถึงเดือนพฤษภา สถานการณ์มันอยู่ที่ว่าหนักหรือเบา บ่ว่าจะเป็นฝน สมมุติว่ามีพายุเข้า ฝนตกติดต่อกัน 3 มื้อ 4 มื้อ หรือ 7 มื้อ ก็แล้วแต่สถานการณ์ ให้เว้าเรื่องปกติก่อน คือหนึ่งแก้วกาแฟเบิด ตัวนี้ ทั้งสามตัวนี้ หนึ่งแก้วกาแฟเบิด แต่สถานการณ์หนักต้องเพิ่มอีกเป็น เพิ่มจากหนึ่งแก้วกาแฟเป็นสองแก้วกาแฟ แล้วก็เติมน้ำเอาเต็นเขย่าเขย่าแล้วก็ไปทา เดี๋ยวกูสิสอนทาว่าสิทาจั่งใดแบบใดนะ นี่คือหน้าหนาว กูก็สิผสมนี่ อาทิตย์หน้าอากาศมันสิหนัก กูก็สิใส่สองแก้วกาแฟ เดี๋ยวกูพักคลิปไว้ก่อนนะ พักคลิปไว้ก่อน กูผสมก่อน เดี๋ยวกูสิพามึงไปทา ว่าทาแบบใด เฮ็ดแบบใด แล้วก็สังเกตจั่งใด เบิ่งจั่งใด ให้ฮู้ว่าเชื้อรา ตัวใดเป็นเชื้อรา ตัวใดบ่เป็นเชื้อรา โอเค พักก่อนแป๊บนึง อ่ะ มาทากัน ผสมแล้วแล้ว เดี๋ยวปิดไฟก่อน มันบ่เห็น จุ่มนี่ ยามจุ่มนี่บ่ต้องจุ่มหลายนะ ใส่แต่มุมแปรงจุ่ม มุมแปรงจุ่มก็พอ พออันนี้ มันทาเทิงก่อน ทางเทิงนี่คือทาฆ่านะ ฆ่าเชื้อรา เดี๋ยวกูสิพาย่างเบิ่งว่าเชื้อรามันเป็นจั่งใด สภาพแบบใด ทางใต้นี่คือกันนะ กันบ่ให้มันลามลงมานะ บ่ต้องย้านเปลืองนะ ต้องเอาให้อยู่ ต้องย้านเปลือง แต่หม่องลิ้นนี่ก็ทาเด้อ ลิ้นนี่มันสิเข้า พอเฮาตอกลิ้นเข้าไป มันเป็นบาดเป็นแผล เอาโปออกยางออกก่อน ทายาก นี่ก็ทา อ่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเชื้อรา อันนี้ยังบ่ได้ทาดอก เดี๋ยวย่างเบิ่งเชื้อราก่อนแป๊บนึง เบิ่งเด้อ หยุดก่อน เชื้อรานี่ นี่คือเชื้อรา ซูมให้มันใกล้ๆ เห็นบ่ โอ้ย มันบ่มีโฟกัส มันบ่โฟกัส เห็นบ่ นี่คือเชื้อรา กูย่างหาแต่บ่ 10 กว่าต้น ผมก็จะเห็น โอเค <coughs> เดี๋ยวกูดำเนินการทาก่อน เดี๋ยวจะวางย่างไปนี่ก็สิเว้าให้ฟังว่า เชื้อรานี่ คันเอาบ่อยู่นี่ มันสิหน้าสูง หน้าต่ำ หน้าระดับใด ตายเบิด คันลงแล้ว เป็นอีหยังที่น่าเบื่อมาก กับการกรีดยาง คันเอาบ่อยู่ก็คือต้องยอมเสียต้นนั้นไป อย่าลืมเด้อว่าเฮาปลูกเกือบเป็น 10 ปีกว่าสิได้กรีด ถึงเฮาสิรักษาได้ มันก็บ่คืนมาคือเก่า เคยออกเป็นโปโป คันหายก็สิหายอยู่เด้ แต่ก็เมื่อมันถูกกินไปแล้ว ถูกกินไปแล้ว นี่เชื้อรา เมื่อมันถูกกินไปแล้วหั่น มันก็คือตายไปเลย สมมุติว่าหน้านี่เนาะ ในอย่างนี้ ถูกเชื้อรากินไปส่วนนี้ เหลือกรีดได้อยู่ฝั่งนี้ คือฝั่งนี้แต่นี่ลงมานี่ เบิดนี่ คือถูกกินเบิดเด้ และการทานี่ เฮาสิฮู้ได้จั่งใดว่า ยาเฮาเสื่อมฤทธิ์หรือบ่เสื่อมฤทธิ์ เบิ่งสี เบิ่งสี เห็นบ่ มันสิเป็นสีเทาหม่นๆ เดี๋ยวปิดไฟก่อน มันฟาง เห็นบ่ มันเป็นสีเทาหม่นๆ คันเฮาทาตัวนั้น มันสิเป็นจั่งซี้ มันสิเป็นสีแดง เห็นบ่ สีแดงอุ้งตุ้งโลด เห็นบ่ นี่แสดงว่าปกติ แล้วทาลงมาหลายบ่ ทาลงมาส่ำแปรงหนึ่งอะล่ะ จุ่มยาเทื่อเดียวนะ จุ่มยาเดียวทาอยู่เรื่องนี้ แล้วก็มาทานี่ แล้วก็บวกลิ้นยางพร้อมนะ เอาอยู่ แต่ต้องเบิ่งสถานการณ์ก่อน ว่าสิใส่สองป๋องบ่ คือสิใส่ป๋องเดียว เบิ่งฟ้า เบิ่งฝน เบิ่งข่าวพยากรณ์อากาศอีหยังก่อน เช็คให้เรียบร้อยพุ้น บ่แม่นว่าสิอยาก เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน เดี๋ยวจะทาให้เบิ่งอีกจักสองต้นหนึ่ง สองต้นสามต้น เปิดไฟ หนีบไว้ขี้รักแร้นี่แหละ กระป๋องยา ทา สอนทา ว้าย เหี่ยใส่มือซ้ำ นี่คือว่าจุ่มหลายเด้นี่ จุ่มหลาย ทาลงมา แปรงหนึ่ง ปุ๊บ เน้น ปุ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ทานี่ นี่จุ่มหลาย ถือว่าจุ่มหลาย เหี่ยใส่มือพี้ จุ่มหลายเด้ตัวนี้ ทา หม่องบาดหม่องแผลนี่ก็ทาเด้อ คันมันเสื่อมฤทธิ์ไปแล้ว เชื้อราอาจสิเข้าก็ได้ เพราะเฮากรีดบาด โอ้ย สิ่งมัดกัดเด้ แป๊บหนึ่งเด้อ หยุดไปก่อน อ่ะ ได้ตัวหนึ่ง จุ่มนี่ จุ่มแค่ใส่แค่มุมแปรงจุ่มเด้อ ย่านกูจุ่มหลาย ย่านนี่ มันหนีบอยู่รักแร้ ปาดออกก่อน เขาว่าหลาย ปาดให้โปหั่นละ ปาดใส่ขอบโปหั่นละ เอา เบิ่ง ทา ทา ทาลงมานี่อีก ทาส่ำใด ส่ำแปรงหนึ่งหั่นละ ส่ำแปรงหนึ่ง ทาปุ๊บ ส่ำแปรงหนึ่ง อย่าลืมลิ้นเด้อ นี่เห็นบ่ ก็เสื่อมแล้วนี่ เห็นบ่ เสื่อมฤทธิ์แล้ว ยาฆ่าเชื้อรา เสื่อมย้อนหยัง ย้อนฝน ย้อนแดด ย้อนลม ยาเชื้อรามันก็เสื่อมเป็นคือกัน ต้องระวัง อยู่หม่องลิ้นนี่ คันมันเข้าหม่องลิ้น มันเป็นแผลอยู่หม่องเฮาตอกลิ้นนี่ เข้าหม่องลิ้นกระต่ายก็มาฮอดพี้หน้าพี้ หรือว่าอ้อมฮอดต้นคือกันเด้ ให้ระวัง หม่องลิ้นนี่เฮาสิเผลอ เผลอหยัง เพราะว่าบ่คิดว่ามันสิเข้า โอเค นะ ทาให้เบิ่งสามต้นละ ทาจั่งซี้แหละ